ปรากฏว่าเป็นไม้ท่อนประมาณ 490 ท่อนนะครับ จึงดำเนินการทำบันทึกจับกุมและจะส่ง ศุลกากรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับผม
เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยเราหยิบขึ้นมาเนี่ย อย่างนี้ก็5 โล5 โลชิ้นนี้ก็มูลค่าประมาณ10,000เนี่ย5 โล หนัก หนักหนักหนักดูเล็กๆแต่หนักเหมือนเหล็ก นะครับ หนักเหมือนเหล็กลองยกดู ไม้จะเป็นแก่นทั้งหมดเลย
ส่วนมากเป็นรากเหง้าของมันนะครับเขาเอามา
เนี่ยเป็นแก่น และไม้เนี่ยมันฝังดินอยู่นานนะครับจนพวกกระพี้พวกเปลือกออกหมดละเหลือแต่แก่นแท้ๆ ซึ่งไม้อย่างเงี้ย หายาก
ส่วนมากรากของมัน
ครับเป็นราก
ที่เขาจะไปขุดเอาเนี่ย
อันนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับทั้งหมดเลยครับ
490
490ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เขาคิดจะชิ้นละ 4,000 446
ครับ
นะ มูลค่าประมาณนั้น
ครับผม
<laughs> นะเอาชิ้นละ 4,000อ่ะ
อ่า
4 4 46 ล้านหก ล้าน ประมาณล้าน จริงๆก็หนักกว่านั้น
ครับ
เพราะอยากให้ชิ้นเนี้ย
ครับ
เป็นหมื่น <laughs> เพราะมันหนักเป็น100 โล
มูลค่าเสียหายของทางป่าไม้นี่
ครับ
จะ ลูกบาศก์อยู่ละ500,000
คือผมอยากจะเรียนว่าเมื่อก่อนเวลาเราควบคุมไม้เราก็คิดเป็นลูกบาศก์ เพราะว่าเราคิดถึงการครอบครอง เป็นลูกบาศก์เมตรแต่ราคาไม้อย่างเงี้ย เขาเป็นกิโลละ เขาขายเป็นกิโลแล้วไม่ได้ขายกันเป็นเหมือนไม้สัก
ครับ
ไม้ มะค่า
ครับ
ไม้อะไรต่างที่คิดกันประมาณเป็นลูกบาศก์พวกนี้ต้องประมาณเป็นโล อันใหม่เนี่ยผมจริงๆผมอยากให้สรุปเป็นโลด้วยซ้ำไป หมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่โล มากกว่าที่กี่ลูกบาศก์ เข้าใจไหมที่เราเพราะเราถือว่านี่เป็นทรัพย์สิน มีค่าถ้าหน่วยเป็นโลเนี่ย มันจะคิดเป็นราคาออกมาได้ง่ายกว่า เข้าใจไหม ก็อยู่บ้านเราโลละเท่าไหร่ไปที่โน่นโลเท่าไหร่ ก็หาข้อมูลตรงนี้ก็สรุปเป็นมูลค่าได้
ขออนุญาตนะครับคือการวัดลูกบาศก์เสร็จแล้วเราจะผ่านตาชั่งของศุลกากรเราเข้าไปเราจะตาชั่งนะครับ
เป็นโลเลย
ครับ
โอเคแล้วก็มีโค้ดเขาหมดเลย
โอ้
เป็นของเจ้าของใคร
โอ้
นี่บี มีโค้ดอยู่ เนี่ยหนังสืออันเนี้ย ฝั่งโน้นมีโค้ดมาดูนี่มีโค้ดไหม
มันจะมี
ตอบเจ้าของไว้
B B
ครับ
Y เนี่ย
ใส่กว้างๆเข้าไป อย่างนี้ก็คือคงฝังอยู่ในดินนานละ โอเคเดี๋ยวเชิญสนเรือทั้งหมดมา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อย เอากำลังคนของเรือแล้ว ตัดมาในมุมนี้นะ จะได้เห็นไม้ทั้งหมด ภาษาไทย รับมา รับอะไรครับ
มันบังไม้
ไม้ด้วย เห็นไม้ไหม ติดไม้ด้วยนะครับ นับนิด
ครับ
ไปหาป่าไม้ไม่มีอะไร จะเน่า
ผมจะหาคนที่จะซื้อให้พี่คนให้คนเดิมไหม แล้วก็ไม่ผมจะรีบ ก็ขอบคุณใหม่ใช่ไหมใช่ คือตอนนี้เราก็มันก็ต้องขาย
เดี๋ยวใช่
ครับ
ไปหาป่าไม้ไม่มีอะไร จะเน่า
ผมจะหาคนที่จะซื้อให้พี่คนให้คนเดิมไหม
แล้วก็ไม่ผมจะรีบ
ก็ขอบคุณใหม่ใช่ไหมใช่ คือตอนนี้เราก็มันก็ต้องขาย
เดี๋ยวใช่
ให้อยู่ในป่าที่มันทึบๆเนี่ยมันโตเร็วมาก
แต่มันก็ไม้เนื้อแข็งนะไม่ความจริงมันต้อง
แต่พวกนี้มันต้องอยู่ในป่าทึบถ้าป่าทึบมันจะโตเร็วมากเพราะมันจะแข่งกับต้นอื่น เนี่ยไปดูป่าที่ศรีสะเกษอะพี่ภูสิงห์อ่ะ เยอะมากโตเร็วครับ พยุงเยอะมาก มันจะแข่งขันกับต้นอื่นไงมันจะโตเร็วแต่
มันจะ
ครับถ้าเอาไปปลูกเดียวๆในสวนนะเดียวๆนะโอ้โตช้ายิ่งหายเนี่ยผมปลูกไว้ในสวนน่ะ โตช้ามาก
ผมปลูกไว้พันนา
มันไม่แข่งกับใครไง
ต้นมันเล็กอยู่ เท่านี้แล้วเท่านี้
ผมว่า
10 ปีแล้ว